JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day. And
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเฟื่องเหมือนเดิมนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษค่ะ ค่ะสำหรับวิชาภาษาอังกฤษของครูเฟื่องในวันนี้นะคะครูเฟื่องจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ 1 สัปดาห์มี 7 วันนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหากัน เดี๋ยวเราจะมาฟังคำคล้องจองกันก่อนนะคะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มฟังคำคล้องจองกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับคำคล้องจองนะคะคำคล้องจอง 7 วันฉันนั่งนับค่ะ 7 วันฉันนั่งนับ อาทิตย์ลับ เริ่มสีแดง วันจันทร์นั้นเปลี่ยนแปลงเป็นสีเหลืองเรื่องเรืองตา วันอังคารสีชมพู ช่างงามหรูดูทีท่า วันพุธสุดโสภา เขียวขจี สีสดใส วันพฤหัสบดี ประสานสีแสดวิไล วันศุกร์ฟ้าอำไพ เสาสีม่วง ดวงเด่นเอย
ค่ะ เดี๋ยวเราจะท่องคำคล้องจองกันอีกหนึ่งรอบนะคะ
7 วันฉันนั่งนับ อาทิตย์ลับ เริ่มสีแดง วันจันทร์นั้นเปลี่ยนแปลงเป็นสีเหลืองเรื่องเรืองตา วันอังคารสีชมพู ช่างงามหรูดูทีท่า วันพุธสุดโสภา เขียวขจี สีสดใส วันพฤหัสบดี ประสานสีแสดวิไล วันศุกร์ฟ้าอำไพ เสาสีม่วง ดวงเด่นเอย
ค่ะลำดับต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษ 1 สัปดาห์มี 7 วันนะคะใน 1 สัปดาห์ของเราจะมีทั้งหมด 7 วันนะคะ ถ้าเป็นวันที่เราเรียนออนไลน์กันนะคะ เราจะเรียนวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์นะคะ จะเป็นวันหยุดของเด็กๆนั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ของ 1 สัปดาห์มี 7 วันกันเลยนะคะ ว่ามีวันอะไรบ้าง ไปเริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะ
1. Sunday วันอาทิตย์ คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ Sunday Sunday วันอาทิตย์
สีแดง
อีกหนึ่งรอบนะคะ Sunday Sunday วันอาทิตย์
สีแดง
อีกหนึ่งรอบนะคะ Sunday Sunday วันอาทิตย์
สีแดง
อีกหนึ่งรอบนะคะ Sunday Sunday วันอาทิตย์
สีแดง
2. Monday วันจันทร์ คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ Monday Monday วันจันทร์
สีเหลือง
อีกหนึ่งรอบนะคะ Monday Monday วันจันทร์
สีแดง
อีกหนึ่งรอบนะคะ Monday Monday วันจันทร์
สีแดง
อีกหนึ่งรอบนะคะ Monday Monday วันจันทร์
สีแดง
3. Tuesday วันอังคาร คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ Tuesday Tuesday วันอังคาร
สีชมพู
อีกหนึ่งรอบนะคะ Tuesday Tuesday วันอังคาร
สีชมพู
อีกหนึ่งรอบนะคะ Tuesday Tuesday วันอังคาร
สีชมพู
อีกหนึ่งรอบนะคะ Tuesday Y Tuesday วันอังคาร
สีชมพู
4 Wednesday วันพุธ คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ W E D N E S D A Y Wednesday วันพุธ
สีเขียว
อีกหนึ่งรอบนะคะ W E D N E S D A Y Wednesday วันพุธ
สีเขียว
อีกหนึ่งรอบนะคะ W E D N E S D A Y Wednesday วันพุธ
สีเขียว
อีกหนึ่งรอบนะคะ W E D N E S D A Y Wednesday วันพุธ
สีเขียว
5 Thursday วันพฤหัสบดี คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ T H U R S D A Y Thursday วันพฤหัสบดี
สีส้ม
อีกหนึ่งรอบนะคะ T H U R S D A Y Thursday วันพฤหัสบดี
สีส้ม
อีกหนึ่งรอบนะคะ T H U R S D A Y Thursday วันพฤหัสบดี
สีส้ม
อีกหนึ่งรอบนะคะ T H U R S D A Y Thursday วันพฤหัสบดี
สีส้ม
6 Friday วันศุกร์ คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ F R I D A Y Friday วันศุกร์
สีฟ้า
อีกหนึ่งรอบนะคะ F R I D A Y Friday วันศุกร์
สีฟ้า
อีกหนึ่งรอบนะคะ F R I D A Y Friday วันศุกร์
สีฟ้า
อีกหนึ่งรอบนะคะ F R I D A Y Friday วันศุกร์
สีฟ้า
7 Saturday วันเสาร์คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ S A T U R D A Y Saturday วันเสาร์
สีม่วง
อีกหนึ่งรอบนะคะ S A T U R D A Y Saturday วันเสาร์
สีม่วง
อีกหนึ่งรอบนะคะ S A T U R D A Y Saturday วันเสาร์
สีม่วง
อีกหนึ่งรอบนะคะ S A T U R D A Y Saturday วันเสาร์
สีม่วง ค่ะ ต่อมานะคะ เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ เจอหรือยังคะ หนังสือเล่ม Standard ABC นะคะ เป็นเล่มสีเหลืองแบบนี้เลยค่ะ เจอหรือยังคะ ถ้าเจอแล้วนะคะ เด็กๆเปิดมาหน้านี้เลยค่ะ หน้านี้นะคะ หน้าที่ 5 ค่ะ หน้าที่ 5 นะคะ จะมีเลข 5 นะคะ อยู่ด้านบนมุมขวามือนะคะ เจอหรือยังคะ ถ้าเจอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูหน้านี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ทีนี้เด็กๆสังเกตดูภาพด้านบนสิคะ ดูภาพด้านบนก่อนนะคะ ด้านล่างอย่าเพิ่งดูนะคะ เด็กๆสังเกตดูภาพด้านบนสิคะว่าเป็นภาพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพด้านบนนี้นะคะ อันนี้นะคะเราเรียกว่าพัดลมค่ะไหนใครมีพัดลมอยู่ที่บ้านของตนเองบ้างคะ ของครูเฟื่องก็มีพัดลมเหมือนกันค่ะ บ้านครูเฟื่องก็มีพัดลมเหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีพัดลมเราจะเป็นยังไงคะ เราก็จะร้อนใช่ไหมคะ พัดลมนะคะ เขาช่วยเวลาที่เราเปิดนะคะ เขาจะช่วยทำให้เรานะคะ รู้สึกเย็นขึ้นมาได้นะคะ ทีนี้เด็กๆรู้ไหมคะว่าพัดลมภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ พัดลมภาษาอังกฤษนะคะก็คือแฟนนั่นเองนะคะ แฟนแปลว่าพัดลมนะคะ ทีนี้เด็กๆเห็นในกรอบสี่เหลี่ยมสีชมพูข้างๆพัดลมไหมคะ เป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษค่ะ คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีชมพูนะคะ ทีนี้เดี๋ยวครูเฟื่องจะให้เด็กๆนะคะ อ่านสะกดตามครูเฟื่องนะคะ เด็กๆอย่าลืมอ่านออกเสียงตามครูเฟื่องด้วยนะคะ F A N fan แปลว่าพัดลม อีกหนึ่งรอบนะคะ F A N fan แปลว่าพัดลม ทีนี้นะคะ หน้านี้นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นจากภาพไปยังตัวหนังสือ ทีนี้เด็กๆมาดูภาพด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูภาพด้านล่างนะคะ ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆเห็นในวงกลมสีฟ้าไหมคะ ภาพในวงกลมสีฟ้านะคะ เด็กๆคิดว่าภาพนี้คือภาพอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ภาพนี้นะคะก็คือภาพกระป๋องนั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภาพต่อมาค่ะ ภาพด้านล่างนะคะ ภาพในวงกลมสีเขียวค่ะ เด็กๆสังเกตดูในภาพสิคะ เด็กๆคิดว่าภาพในวงกลมสีเขียวภาพนี้เป็นภาพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้นะคะก็คือภาพพัดลมนะคะ ภาพพัดลมภาพนี้นะคะ จะเป็นพัดลมเล็กนะคะ หรือว่าเป็นพัดลมที่ใช้สำหรับพกพานะคะ ต่อมาค่ะ มาดูภาพสุดท้ายกันเลยนะคะ ภาพสุดท้ายด้านล่างเลยนะคะ เป็นภาพอะไรคะในวงกลมสีเหลืองค่ะ ใช่แล้วค่ะ เป็นภาพผู้ชายนะคะ ลักษณะของผู้ชายเด็กๆรู้ไหมคะว่าผู้ชายเขามีลักษณะเป็นยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ ผู้ชายนะคะเขาก็จะมีผมสั้นใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าผู้ชายเขาแต่งตัวยังไงคะ ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ เขาก็จะใส่กางเกง แต่ว่าถ้าเป็นนักเรียนผู้หญิงนะคะ เวลาที่เด็กมาโรงเรียนนะคะ เด็กๆก็จะใส่เป็นกระโปรงนะคะ ถ้าผู้ชายก็จะใส่เป็นกางเกงนะคะ ผู้ชายนะคะจะผมสั้น ส่วนผู้หญิงนะคะจะผมยาวเด็กๆต้องแยกให้ออกระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายด้วยนะคะ แล้วตัวเด็กๆเองเด็กๆรู้ไหมคะว่าตนเองเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ต้องสังเกตตนเองให้ได้นะคะ ว่าตนเองนะคะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะ เด็กๆต้องรู้จักเพศของตนเองด้วยนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะคะคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะจะอยู่ทางด้านฝั่งขวามือนะคะ เด็กๆเห็นตรงดาวไหมคะ ดาวเล็กๆค่ะ ตรงดาวเล็กๆนะคะ ดูคำแรกก่อนนะคะคำด้านบนนะคะ ตรงดาวนะคะคำด้านบนคำแรกนะคะคำนี้นะคะ เด็กๆสะกดตามครูเฟื่องนะคะ M A N Man แปลว่าผู้ชาย อีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆอย่าลืมอ่านออกเสียงตามครูเฟื่องด้วยนะคะ M A N Man แปลว่าผู้ชาย ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูคำด้านล่างต่อมาเลย ตรงดาวคำต่อมานะคะ เด็กๆสะกดตามครูเฟื่องนะคะ C A N Can แปลว่ากระป๋อง เด็กๆอย่าลืมสะกดตามครูเฟื่องอีกหนึ่งรอบด้วยนะคะ C A N can แปลว่ากระป๋อง ต่อมาค่ะคำสุดท้ายเลยนะคะคำด้านล่างค่ะ ตรงดาวเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าเป็นดาวด้านล่างนะคะ คำนี้นะคะเด็กๆอ่านสะกดตามครูเฟื่องด้วยนะคะ F A N fan แปลว่าพัดลม อีกหนึ่งรอบนะคะ F A N แปลว่าพัดลม ค่ะเราก็ได้อ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันครบแล้วนะคะคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะในหน้านี้นะคะด้านล่างนะคะที่มีดาวค่ะ3ดวงนะคะจะมีคำว่า M A N man แปลว่าผู้ชายนะคะแล้วก็มีคำว่า C A N can แปลว่ากระป๋องนะคะแล้วก็คำสุดท้ายนะคะมีคำว่า F A N fan แปลว่าพัดลมนะคะ ค่ะและต่อมานะคะเราจะมาโยงเส้นจากภาพไปยังตัวหนังสือไปพร้อมๆกันนะคะ โยงเส้นจากภาพไปยังคำศัพท์นะคะก็คือคำศัพท์ภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูภาพที่1ไปพร้อมๆกันนะคะ ภาพที่1ในวงกลมสีฟ้านะคะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะเด็กๆใช่แล้วค่ะภาพนี้นะคะก็คือภาพกระป๋องนั่นเองนะคะแล้วเมื่อกี้เราอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันจบไปแล้ว กระป๋องภาษาอังกฤษ อ่านว่าอะไรคะ กระป๋องภาษาอังกฤษนะคะก็คือแคนนั่นเองนะคะ ทีนี้เด็กๆสังเกตดูนะคะคำศัพท์ภาษาอังกฤษฝั่งขวามือนะคะคำไหนคะที่แปลว่าแคนคะ แคนนะคะจะมีตัว C A N นะคะที่อ่านว่าแคนนะคะ อยู่ตรงไหนคะ ทีนี้ ถ้าเด็กเจอแล้วเด็กสามารถนะคะโยงรูปภาพนะคะภาพกระป๋องนะคะไปหาคำว่าแคนได้เลยนะคะ C A N นะคะเด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะ เสร็จหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูภาพต่อมากันเลยนะคะภาพต่อมานะคะก็คือภาพด้านล่างนะคะ ภาพด้านล่างในวงกลมสีเขียวนะคะ ดูภาพที่ในวงกลมสีเขียวก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปดูภาพอื่นนะคะ ภาพนี้นะคะเด็กๆคิดว่าภาพนี้คือภาพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะภาพนี้นะคะก็คือภาพพัดลมนั่นเองนะคะ พัดลมอันนี้นะคะจะมีไว้สำหรับพกพานะคะจะเป็นพัดลมตัวเล็กนะคะ ถ้าเป็นพัดลมตัวใหญ่ที่เป็นมีขาตั้งนะคะ เหมือนภาพด้านบนเลยเด็กคิดว่าภาพพัดลมด้านบนนะคะเด็กๆสามารถพกพาไปไหนมาไหนด้วยได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะพัดลมตั้งโต๊ะอันนี้นะคะเราจะมีไว้สำหรับที่บ้านเท่านั้นนะคะถ้าเด็กๆจะออกไปข้างนอกนะคะก็สามารถพกพัดลมเล็กไปได้นะคะ ทีนี้พัดลมภาษาอังกฤษเด็กๆคิดว่าเขาแปลว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะพัดลมภาษาอังกฤษนะคะก็คือแฟนนั่นเองนะคะ แฟน ฝั่งทางด้านขวามือนะคะคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำว่าแฟนนะคะมีอักษรภาษาอังกฤษตัวอะไรบ้างเด็กๆจำได้ไหมคะ แฟนภาษาอังกฤษนะคะก็จะมีอักษรภาษาอังกฤษตัว F A N นะคะแฟนแปลว่าพัดลมนะคะเด็กๆสังเกตดูสิคะว่าคำว่าแฟนอยู่ตรงไหนเอ่ย ถ้าเจอแล้วเด็กๆสามารถโยงภาพพัดลมนะคะไปหาคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำว่าแฟนได้เลยค่ะ เสร็จหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูภาพสุดท้ายกันเลยนะคะ ภาพสุดท้ายนะคะในวงกลมสีเหลืองนะคะ ภาพในวงกลมสีเหลืองเด็กๆคิดว่าภาพนี้เป็นภาพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะภาพนี้นะคะก็คือภาพผู้ชายนั่นเองนะคะ ทีนี้ผู้ชายนะคะเขาจะมีลักษณะเป็นยังไงคะ ผู้ชายนะคะเขาจะมีลักษณะนะคะก็คือผู้ชายจะมีผมสั้นแล้วถ้าเด็กๆมาโรงเรียนนะคะเด็กผู้ชายนะคะเขาก็จะใส่อะไรคะใส่กางเกงนะคะถ้าเป็นผู้หญิงนะคะก็จะผมยาวแล้วก็ใส่กระโปรงนั่นเองนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าตนเองเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายคะ เด็กๆจะต้องรู้จักเพศของตนเองนะคะอย่างครูเฟื่องนะคะครูเฟื่องเป็นผู้หญิงนะคะเพราะว่าครูเฟื่องก็ผมยาวนะคะแล้วเวลาที่ครูเฟื่องมาโรงเรียนนะคะเฟื่องก็ใส่กระโปรงนะคะจะแต่งตัวเป็นผู้หญิงนะคะ ทีนี้นะคะผู้ชายนะคะคำศัพท์ภาษาอังกฤษผู้ชายเด็กๆรู้ไหมคะว่าคืออะไรคะ ถูกต้องค่ะ ผู้ชายนะคะภาษาอังกฤษนะคะก็คือ man นั่นเองนะคะ man นะคะจะมีอักษรภาษาอังกฤษนะคะก็คือตัว M A N man ผู้ชายนะคะ man แปลว่าผู้ชายนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆโยงเส้นนะคะจากภาพผู้ชายนะคะโยงไปหาคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำว่า man ได้เลยนะคะ เสร็จหรือยังคะ ถ้ายังไม่เสร็จนะคะเด็กๆก็สามารถทำได้ต่อเลยนะคะ ทีนี้นะคะเวลาที่เด็กๆนะคะโยงลากเส้นนะคะเด็กๆจะต้องใช้ดินสอนะคะใช้สีได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะเพราะว่าสีมีไว้สำหรับทำอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะสีนะคะจะมีไว้สำหรับระบายสีนะคะ เวลาที่เด็กๆโยงลากเส้นหรือว่าเขียนตามรอยปะนะคะให้เด็กๆนะคะใช้ดินสอเท่านั้นนะคะ ที่ครูเฟื่องนะคะใช้เป็นสีโยงนะคะก็เพื่อที่จะให้เด็กๆนะคะได้เห็นอย่างชัดเจนแต่ว่าถ้าเวลาที่เด็กๆโยงลากเส้นให้เด็กๆใช้ดินสอนะคะ เสร็จหรือยังคะ ถ้าใครยังไม่เสร็จนะคะครูเฟื่องจะให้เวลาเด็กๆได้ทำต่อให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนคนที่เสร็จแล้วนะคะเด็กๆก็สามารถนะคะระบายสีให้สวยงามได้เลยนะคะ เด็กๆอยากได้กระป๋องสีอะไรเด็กๆก็สามารถระบายได้เลยนะคะพัดลมเด็กๆอยากให้เขาเป็นสีอะไรเด็กๆก็สามารถระบายได้เลยค่ะ ค่ะแล้วก็ภาพผู้ชายนะคะผู้ชายนะคะเด็กๆอยากได้สีอะไรเด็กๆก็สามารถระบายสีเขาได้เลยนะคะ แต่ว่าผู้ชายนะคะผมเขาจะสีอะไรคะ ผมเขาจะเป็นสีดำหรือว่าสีน้ำตาลเท่านั้นนะคะระบายผมสีเขียวสีม่วงสีแดงได้ไหม ไม่ได้นะคะระบายผมสีดำหรือว่าสีน้ำตาลเท่านั้นนะคะ ทีนี้หน้าเขาต้องระบายไหมคะ หน้าเขานะคะไม่ต้องระบายเป็นสีเขียวสีม่วงสีน้ำตาลอะไรนะคะ ถ้าเด็กๆจะระบายสีหน้านะคะให้เด็กๆระบายสีเนื้อหรือว่าสีครีมเท่านั้นนะคะหรือถ้าใครไม่มีสีเนื้อหรือสีครีมเด็กๆสามารถระบายเป็นไม่ระบายหน้าเขาก็ได้นะคะ เสื้ออยากให้เขาใส่เสื้อสีอะไรเด็กก็สามารถระบายได้นี้นะคะเดี๋ยวเพิ่งจะให้เวลาเด็กๆนะคะได้ระบายสีให้สวยงามนะคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆก็อย่าลืมถ่ายภาพการบ้านมาส่งคุณครูประจำชั้นของตนเองด้วยนะคะ
ค่ะก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะคะเด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดีนะคะหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วเวลาที่เด็กๆออกไปข้างนอกก็อย่าลืมสวมแมสตลอดเวลาด้วยนะคะและที่สำคัญเลยค่ะอย่าลืมเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายค่ะ